อ่ะมีการแจก airdrop ด้วย ผมเชื่อว่าหลายคนไม่เข้าใจอธิบายหน่อยดิว่า airdrop คืออะไร แล้วเราไปชาวบ้านร้านตลาดในมีในมาอย่างนี้ <laughs> แล้วเราจะไปได้เข้ามาเนี่ยเราต้องทำไงถึงจะไปได้เข้ามา พอเราได้ปุ๊บ airdrop มาปุ๊บ
อ่ะ
wallet มาเลย
มันก็เข้าเลยไง
เรา เราก็ได้เหมือนได้เงินเลยอย่างนี้เลยฮะ
ก็ได้โทเค็นเข้าไปอยู่ในนั้นฟรี
แล้วเราร้อนเงินเราก็ขายได้เลยไหมแล้วเราร้อนเงินเราก็ขายได้เลยไหม กิ๊กมา airdrop หน่อยดิ
<laughs> เอาอะไรอะ fiat หรือว่า request มา
เออเนี่ยตอนเนี้ยผมเห็นนะเวลาใครเขาเปิดตัวพวกแบบว่าโทเค็นหรือ coin อ่ะมีการแจก airdrop ด้วย ผมเชื่อว่าหลายคนไม่เข้าใจอธิบายหน่อยดิว่า airdrop คืออะไร
ก็คือถ้าเป็นภาษาในฝั่งคริปโตใช่ไหมคะก็คือการโอนเหรียญให้ส่วนใหญ่จะเป็นแจกฟรีเพื่อที่จะ
อืม เออ
you know ดึงให้มามาใช้บริการมาเปิดบัญชีกับเราหรืออะไรเงี้ยค่ะ
เออ แล้วเราไปชาวบ้านร้านตลาดในมีในมาอย่างนี้ <laughs> แล้วเราจะไปได้เข้ามาเนี่ยเราต้องทำไงถึงจะไปได้เข้ามา
ก็ต้องมี wallet ที่พี่กิ้งสามารถส่งให้ได้อะเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูอ่ะ
อ๋อต้องมี wallet ก่อน
ที่รองรับคริปโตนะไม่ใช่
ผมตัวผมเอง
wallet แบบว่าอะไรอ่ะ
กระเป๋าตังค์เฉยๆ
เออหรือว่า
แปลว่าผมต้องมี wallet ของตัวเองก่อน การที่เขาจะให้เราเอ่อตัว airdrop แปลว่าเขาอยากให้เราเป็นสมาชิกเขาก่อนใช่ไหม
ใช่หรือไม่ก็จริงๆพี่ตั้งใจของเราในอนาคตเนี่ยนะคะจะ airdrop ให้กับลูกค้าที่เป็นสมาชิกเราอยู่แล้วใช้บริการเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นการแจกเหรียญ
อืม อืม อ่า
ที่เราเป็น reward ก่อนสมมติตอนแรกเราอยากจะไม่ได้ทำโทเค็นที่ซื้อขายในตลาดใช่ไหมคะเราทำโทเค็นที่เป็น
ครับ อืม
reward เพื่อจะแจกก่อนเนี่ยที่เราตั้งใจไว้เหมือนกัน
อ่า
อย่างเงี้ย
เนี้ยพอเราได้ปุ๊บ airdrop มาปุ๊บ
อ่ะ
wallet มาเลยเรา
มันก็เข้าเลยไง
เราก็ได้เหมือนได้เงินเลยอย่างนี้เลยฮะ
ก็ได้โทเค็นเข้าไปอยู่ในนั้นฟรี
แล้วเราร้อนเงินเราก็ขายได้เลยไหมแล้วเราร้อนเงินเราก็ขายได้เลยไหม
ถ้านั้นเป็นแค่ reward สิเหมือนที่เราทำตอนแรกเนี่ยก็ยังขายไม่ได้สิเพราะว่ามันยังไม่ใช่เหรียญที่อยู่ในตลาดใช่ไหมคะเมื่อเหรียญที่อยู่ในตลาดแล้วเราก็
อืม อ๋อ
ถึงจะขายได้เขาก็ต้อง list ในที่ไหนก่อนถูกไหมคะเคยได้ยินไหมเอาไป
เออ
list อยู่ใน exchange ดังๆ
อ่า
หรือบางเหรียญบางตัวอย่างประเทศไทยส่วนใหญ่ก็จะ list ใน exchange ของตัวเอง
อืม
อื มบางบางบางเจ้าเนาะยังไม่ได้ไปขายที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับก็แปลว่าได้มาปุ๊บเราก็เอาเก็บไว้อ๋อเรามีกับเขาแล้วเหมือนกัน
ใช่ แต่ว่าเราก็สามารถเอาไปใช้ได้เหรียญหลาย
อ่า
ๆ เหรียญเนี่ยที่เป็น utility token ก็เอาไปใช้เป็น transaction fee ภาษาไทยว่าอะไรนะ ค่าธรรมเนียมในการทำนู่นนี่นั่นต่าง
อ่า
ๆ อะไรอย่างงี้ค่ะ
อ๋อหรือว่าเขามีอะไรแจกฟรีเนี่ยเอาตัว utility เนี่ยไปรับได้ตั๋วหนังส่วนลดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอืม
อ่าใช่ใช่ใช่แต่ก็มีมีพี่ที่น่ารักท่านหนึ่งเนาะเป็นที่ปรึกษาของบริษัทเราค่ะเป็นผู้ถือหุ้นด้วย พี่คนนี้ก็บอกว่าแบบจะออกเหรียญทั้งทีเนี่ยมันต้องเท่ๆกว่านี้เนาะอยากมากกว่าที่จะเป็นแค่
อ่า
ไปรับของหรือไปแจกของค่ะให้มันมีการใช้ได้จริงอืมก็เป็นอะไรที่อยากให้คนที่จะทำโทเค็นเนี่ยคิดต่อไปในอนาคตด้วย
อืม และส่วนใหญ่เขาจะแจกกันสักกี่เหรียญห้าเหรียญสิบเหรียญอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
แล้วแต่นโยบายบริษัทเนาะเอาเท่าไหร่
เอามาสักร้อยเหรียญสิเออเอาละครับ
เอาเอาแบบธรรมดาก่อนไหม
โอเคเอาละครับและนี่ก็คือคุยสบายๆกับ Smile Money ครับ สนับสนุนรายการโดย KogoPay เปลี่ยนเรื่องเงินให้เป็นเรื่องง่าย